ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ตะกรุดเก้ากุ่มครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตาก ครบเครื่องทุกด้านด้วยอานุภาพของตะกรุดแต่ละดอกทั้งเก้ารวมเป็นหนึ่ง ตะกรุดประเภทหนึ่งของล้านนาที่ไม่เหมือนกับที่อื่นได้แก่ ยันเก้ากลุ่ม ล้านนาเรียกว่า ตะกรุดยัน เก้ากลุ่มหมายถึงการรวมกันของสิ่งอันเป็นมงคลต่างๆมาไว้ด้วยกัน มีลักษณะเป็นตะกรุดแปดดอก ถักด้วยด้าย ล้อม ดอกที่เก้า ซึ่งอยู่ตรงกลาง เป็นหัวใจยัน โดยเชื่อกันว่าหากมียันเก้ากลุ่มติดตัวบูชา จะประสบกับความโชคดีก้าวหน้า ยันเก้ากลุ่มเป็นตะกรุดชนิดหนึ่งที่มีรูปแบบสวยงาม ด้านบนถักเป็นกระจุก ด้านล่างปล่อยด้ายออกเป็นพู่พองาม ยันเก้ากลุ่มเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่ามีอานุภาพทางด้านป้องกันภูตผีปีศาจ โดยเฉพาะภูตผีที่ชอบเบียดเบียนเด็กและสตรี แต่จากการศึกษาของท่านพระครูปลัดพยุงศักดิ์ วัดควนค้าม้า อำเภอเมืองเชียงใหม่ พบว่ามียันเก้ากลุ่มที่ทรงคุณทางด้านเมตตามหานิยม การทำมาค้าขาย ตลอดจนแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวงอีกด้วย ซึ่งความแตกต่างจะอยู่ที่อักขระที่ใช้จาลงตะกรุด ยันเก้ากุ่ม ตำราโบราณล้านนา อานุภาพและพุทธคุณของยันนี้ครอบจักรวาลใช้ดีทุกทาง พระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาวังได้นำมาใช้ทำตะกรุดเก้ากุ่มและสร้างชื่อเสียงให้กับท่านอย่างมาก คราวที่จอมพลถนอม กิตติขจร ครั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและครอบครัว ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินขัดข้อง โดยอานุภาพบุญบารมีของหลวงพ่อครูบาวัง ความขลังของตะกรุด เหตุการณ์ในครานั้น ผู้ที่พกตะกรุดเก้ากุ่มของหลวงพ่อครูบาวัง มิได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายใดๆแม้แต่เล็กน้อย วันรุ่งขึ้น หนังสือพิมพ์ลงข่าวหน้าหนึ่งกันเกลียวกราว ตะกรุดเก้ากุ่มของครูบาวัง ถือเป็นของดี ของวิเศษมงคลยิ่ง สำหรับผู้มีไว้ครอบครอง อีกเครื่องรางของขลังของครูบาวัง เทพเจ้าแห่งความเมตตา มหาเสน่ห์ ที่แรงไม่หยุด และกำลังแรงต่อเนื่อง เพราะพุทธานุภาพของวัตถุมงคลของหลวงพ่อเริ่มเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นแล้วทุกวัน ทำให้ตะกรุดเก้ากลุ่มนี้เป็นที่เสาะแสวงหาของบรรดาเซียนพระทั้งหลาย เพราะประจักษ์แล้วว่ามีพุทธคุณทางด้านสะเดาะเคราะห์กันดวงตก ค้ำดวง กันภูตผีปีศาจ กันคุณไสย ลมเพลมพัด กันถูกกระทำของใส่ และเป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์อีกด้วย ขนาดจอมพลถนอมกิติขจร อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยยังใช้ติดตัวเลย จะเห็นได้ว่าอักขระของยันต์เก้ากลุ่มนี้ ใครมีไว้ กันชะตาขาดและดวงตก อีกทั้งยังเสริมบารมีอีกด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่